พาล้ม แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ก็นะอะไรที่เรา ทำได้กินอร่อยเราก็ทำไปนะคะ มาจ้ะ ทานข้าวกัน เป็นอาหารที่ทานง่ายค่ะทุกคนใครที่มี ดีกว่าจะได้ ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคนต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนกัน ตามด้วยน้ำพริกกะปิสักหน่อยนะคะทุกคน เนี่ย วันนี้ก็เนี่ย ทำเสร็จก็ เอามาทานที่ห้อง นะคะเพราะว่า อยู่ข้างนอกก็ไม่สะดวกทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนกัน ดีกว่าจะได้ ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคนต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน เป็นอาหารที่ทานง่ายค่ะทุกคนใครที่มี ทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน ตามด้วยน้ำพริกกะปิสักหน่อยนะคะทุกคน เนี่ย ร้อนด้วย แขนขาเนื้อตัวก็ยังเจ็บอยู่นะคะทุกคน มาจ้ะได้เวลาทานข้าวแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ ทำให้ท่านทานนะทุกคน นี่อร่อยถ้าเราไม่ทำกับข้าวแล้วก็กินข้าว วันนี้ไปไหนไม่ได้ทุกคนเพราะว่ารถพึ่งพาล้ม แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ก็ตามด้วยน้ำพริกกะปิสักหน่อยนะคะทุกคน เนี่ย คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ ทำให้ท่านทานนะทุกคน นี่อร่อยถ้าเราไม่ทำ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนกัน มาจ้ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนกัน ขอบคุณการรับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจดีกว่าจะได้ ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคนต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน มาจ้ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะ วันนี้ก็เนี่ย ทำเสร็จก็ เอามาทานที่ห้อง นะคะเพราะว่า อยู่ข้างนอกก็ไม่สะดวก มาจ้ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะแล้วก็ทานคนเดียวนะ ต้มจืดแตงค่ะอาหารคนแก่กับข้าวแล้วก็กินข้าว วันนี้ไปไหนไม่ได้ทุกคนเพราะว่ารถพึ่งพาล้ม แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ก็เห็นนะอะไรที่เรา ทำได้กินอร่อยเราก็ทำไปนะคะ มาจ้ะ ทานข้าวกัน มาจ้ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะดีกว่าจะได้ ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคนต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนกัน ดีกว่าจะได้ ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคนต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน วันนี้ก็เนี่ย ทำเสร็จก็ เอามาทานที่ห้อง นะคะเพราะว่า อยู่ข้างนอกก็ไม่สะดวกกันนะคะเราจะเดินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย ตามด้วยน้ำพริกกะปิสักหน่อยนะคะทุกคน เนี่ย ดีกว่าจะได้ทำงานส่งนะ ชิมดูก่อนนะคะทุกคน ต้มจืดแตงอร่อยนะคะทุกคน เห็นนะอะไรที่เรา ทำได้กินอร่อยเราก็ทำไปนะคะ มาจ้ะ ทานข้าวกัน มาจ้ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะ ต้มจืดมะระเราก็ทำต้มจืดแตง คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ ทำให้ท่านทานนะทุกคน นี่อร่อย ถ้าเราไม่ทำต้มจืดมะระเราก็ทำต้มจืดแตง กันนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย จะเที่ยงละ น้ำพริกกะปิผักสดอร่อยอร่อยจ้ะ วันนี้แม่เมลีก็ทำคนเดียว ทนทนดูให้หน่อยนะคะ เพื่อนๆ ลูกๆทุกคน แล้วก็ทานคนเดียวนะ ต้มจืดแตงค่ะ อาหารคนแก่ ขอบคุณการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือน กับข้าวแล้วก็กินข้าว วันนี้ไปไหนไม่ได้ทุกคน เพราะว่ารถพึ่งพาล้ม แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ก็ ขอบคุณการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจ ชีวิตคนเราไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะคะ คอนเทนต์รอบตัวก็คือทำร้อนด้วย แขนขาเนื้อตัวก็ยังเจ็บอยู่นะคะทุกคน มาจ้ะ ได้เวลาทานข้าวแล้วนะ วันนี้ยังไปหาเพื่อนได้ไม่เยอะค่ะทุกคน สักหน่อยทานข้าวเสร็จก็ทานยาไม่รู้จะหลับตอนไหนอีกนะ จะเที่ยงละ น้ำพริกกะปิผักสดอร่อยอร่อยจ้ะ วันนี้แม่เมลีก็ทำคนเดียว ขอบคุณการรับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจ ทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน ทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน วันนี้ยังไปหาเพื่อนได้ไม่เยอะค่ะทุกคน สักหน่อยทานข้าวเสร็จก็ทานยาไม่รู้จะหลับตอนไหนอีกนะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ ทำให้ท่านทานนะทุกคน นี่อร่อยถ้าเราไม่ทำ ทนทนดูให้หน่อยนะคะเพื่อนๆลูกๆทุกคน กับข้าวแล้วก็กินข้าว